สวัสดีค่ะ เจ้แยม Reaction นะคะ ตอนนี้ The Mask นะคะ ในวันพฤหัสนะ ตอนนี้เป็น part ที่ 2 แล้วของลูกไทยนะคะ ซึ่งก็เป็น week ที่ 13 แชมป์ชนแชมป์ 3 หน้ากากสุดท้ายจะโชว์กันนะคะ มาดวลกันนะ ครั้งนี้นะคะเป็นหน้ากากท่านที่ 2 นั่นก็คือหน้ากากโนรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้ากากโนราจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ ว้าว กับเพลงนะคะ อย่าลืมโนราทุกคน เราจะได้เรียนรู้อะไรกับเพลงนี้ ไปฟังไปดูกันค่ะ
จากพี่เอกชัยศรีวิชัยครับ ถ้าพร้อมแล้วปรบมือครับหน้ากากโนรา
มรดกตกทอดสืบสานกันนานมา
ว้าว
มโนรา รักษาไว้ไม่เสียหาย อนุรักษ์ กันไว้เถิดทั้งหญิงชาย จดจำไว้ อัตลักษณ์ ปักใต้บ้านเรา น่าเศร้า
ให้มาด้วยเพลงใต้ โอ้โห ว้าว สวยสวย โอ้โห โอ้
มโหรีปีกลองเป็นเสียงทำนองเพลงตะลุง โนราชาวใต้ กึกก้องทั่วไป จนถึงเมืองกรุง คนบางกอกยังร้องบอกว่า เพลงจังหวะมโนราเท่งตุงเท่งตุง กลอนโนรายังดังแวว นางเอกไปเสียแล้วไปอยู่เมืองกรุง เจ้าทิ้งแต่โพนน้อยลืมปีตรีตรอยลืมหนุ่มท้องทุ่งปล่อยให้พี่นี้ต้องเววา
โอ้
ไปอาบน้ ปลาปาแล้วอย่าลืมผ้าถุง
โอ้
โนราเธอมานี่จากบ้านลืมทินทานลืมการงานเพื่อนฝูง เศร้าเอ
เริ่มมีจังหวะ
ลืมกำพืชเดียวจะยืดไม่ออกเศร้าบ้านนอกอย่าไปทำหัวสูงและหนุ่ยเฮอ คนบางกอกเขาชอบหลอกชอบล่อนลบเมืองคอนอย่าลืมกลอนนั่งลุง เศร้าเออ ลืมพอคุณศรัทธาวัดทาแค่เมืองลุงลืมครูต้นคนดีซี่มาลา คนบางกอกเขาชอบหลอกชอบล่อนลบเมืองคอนแล้วอย่าลืมทาลา และเศร้าเออ ลบบานตาน้องลบบานตาน้อง
ว้าว
เสียงเพลงดังมาน่าฟังจังหู อาหารบ้านเราตั้งเตาขาวอยู่ และเขาน้ำเชี่ยวนาเที่ยวนี่สู ลบมาบ้านเรามาหาพ่อปู โนราโนรี ทำเป็นอวดดีหนีไปไม่ลา ทักษิณเมืองใต้เธอบอกไม่ไป มันไม่รู้ราหากใครพบบอกให้ลบบ้านนี้ กลับมาฟังเสียงปีนังลงโน รา อโนราโนรีทำเป็นอวดดีหนีไปไม่ลา ทักษิณ เมืองใต้เธอบอกไม่บายมันไม่รู้รา หากใครพบบอกให้หลบมาที กลับมาฟังเสียงปีหนังลุงโน รา
ว้าวโห เวทีอลังการมากเลยอะ ทุ่มทุนสร้างมากโอ้โห
ปรบมือครับหน้ากากโนรา
โอ
ขอบคุณแดนเซอร์
้ เสียงร้องนะคะก็ยังเป็นมาตรฐานที่แบบมาตรฐานสูงเหมือนเดิมนะโอ้โหเขาร้องได้ทุกๆวีคเลยนะเขาร้องได้อย่างถึงใจมากๆไม่ว่าจะเป็นท่อนช้าหรือท่อนเร็วนะคะท่อนช้าก็ manage เสียงได้อย่างคมชัดมากนะโนราคนสูงนะเจนนี่นะเขาก็ ร้องได้แบบ คมชัดจริงๆนะแล้วก็คนเล็กนะคะก็ เสียงก็ยังเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมนะสวยนะคะเสียงสวยเสียงมีเอกลักษณ์แล้วก็ตอนท่อนที่เขาพิ้วไหวเขาก็พิ้วไหวได้ทุกเมโลดี้ทุกโน้ตเลยอ่ะก็เก่งจริงอ่ะต้องยอมรับเรื่องความเก่งของเขาจริงๆนะ แล้วก็ วันนี้ได้เห็นถึง รูปแบบการประสานเสียงได้อย่างชัดเจนกว่าในทุกๆวีคเลยนะคะการประสานเสียงของเขานี่เป็นอะไรที่ ลงตัวพอดี โอ้ฝีมือเก่งเก่งนะคะพูดถึงเรื่องความสามารถแล้วเก่งจริงเลยนะคะเรื่องของดนตรีวันนี้โอ้โหดนตรีแน่นมากดนตรี ละเอียดอ่อนมากดนตรีทำได้อย่างแบบพลิ้วไหวมาก เป็นการโชว์อ่ะโชว์นี้เป็นการโชว์ที่ เหมือนไม่ได้มาแข่งนะเหมือนมันหลุดธีมแข่งไปแล้วอ่ะมันเป็นการโชว์ ทุกสิ่งทุกๆอย่างบนเวทีเลยทั้งเสียงร้องก็ชูกันทั้ง การแสดงของแดนเซอร์ต่างๆก็ชูกันทั้งหมดเลยอ่ะแบบอลังการงานสร้างมากนะคะมันไม่ได้เป็นการโชว์หน้ากากอย่างเดียวมันเป็นการโชว์ศักยภาพของทางด้านทีมงานที่ production เพลงนี้ produce เพลงนี้เลยนะ ว้าว เก่งเสียงกลองที่เข้ามาเปิงมางที่ก็ปุ๊บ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 อย่างเงี้ยโหหนักแน่นมากนะคะจังหวะที่เปลี่ยนก็ ก็เปลี่ยนได้อย่างแนบเนียน แล้วก็ขยับจังหวะ ขึ้นอีกนะคะ ว้าว เก่ง เรื่องของจังหวะก็เก่งมากนะ The Mask ทำได้เจ๋งจริง แล้วก็เรื่องราวของเนื้อหาเพลงนะคะก็เป็นการ พูดถึงคนที่บางทีอาจจะลืมถิ่นลืมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ให้อนุรักษ์ไว้กับความเป็นโนรา ความเป็นมรดกของนะคะของภาคใต้ของไทยแบบนี้นะคะให้สืบสานต่อไปว่าก็บอกเล่าได้ดีนะ เนื้อหาเพลงก็เข้มข้น วันเพลงนี้เป็นการโชว์ที่สวยงามมากจริงแหละนะคะ ก็ต้องยอมรับในความสามารถของเขาจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้นะ ใครมีอะไรคอมเมนต์ยังไงนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ข้างล่างเลยนะคะสำหรับคนที่แนะนำเพลงก็แนะนำได้เรื่อยๆนะ เดี๋ยวหน้ากากหน้าจะเป็นหน้ากากข้าวหลามแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้ากากข้าวหลามหน้ากากสุดท้ายของเราจะเอาเพลงอะไรนะคะ มาโชว์มาดวลกันในครั้งนี้ แล้วใครจะเป็นหน้ากากที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ใน part สุดท้ายของเจ้แยมนะ คืนนี้ทั้งคืนเลยเราจะทำเกี่ยวกับเรื่อง The Mask กันทั้งหมดนะคะ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย